จ้า หนูชื่อน้องหยัง
น้องพี
น้องพิมพ์มื้อนี้น้องพิมพ์จะไปเฮ็ดอีหยัง
ดอกไม
บ่แมนเฮ็ดหมกปลาซิว
้
กับครัว แซบนัวยายหนึ่งมาเบิ่งกันค่ะ นี่คือผักอีตู เตาไฟ กระทะโคริคิง มีที่นี่ที่เดียว บ้านยายหนึ่งแม่นบ่โอ้เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ
จ้ะ
หนูเอานี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผักอีตูใส่ลงไปแล้วเหรอ
จ้าใส่ลงไปนะคะค่ะใส่ผักอีตูใส่ลงไป ใส่ลงไปค่ะอันนี้ก็มีปลาซิวด้วยปลาซิวปลาซิวบ้านเฮาเนี่ย หมกปลาซิวปรุงรสใส่เกลือนิดนึง
ฉีก ฉีก อยาก
อย่าเพิ่งฉีกลูกเอาไว้ นิดนึงแล้วก็มีกุ้งหน่อยน้ำจักหน่อยหมกปลาซิวนะคะเด้อ ปลาซิวนะคะปลาซิว บ่แม่นปลาแซลมอนเด้อมื้อเจ้าเคยกินบ่เนี่ย
นี่
เนี่ยหมกปลาซิว
มาดูนี่
จ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ดูนี่
ตักไปสักหน่อยใบตองมันหน่อย แล้วก็ ตุ้มเข้า
ก็ตุ้มเข้า
ตุ้มเข้าค่ะ
ตุ้ม
ตุ้มแนวใดเนาะ
ตุ้มเข้าแบบนี้
ตุ้มเข้าแบบนี้
แบบนี้
อ่าตุ้มเข้า
แบบนี้
ค่ะ ตุ้มเข้า ค่ะแนวกัดมาเอาลูก
ตุ้มเปิด เสียบ
ไอ้ไม้จิ้มฟันนี่เฮานี่เด้อไม้ไผ่เฮานี่แหละไม้จิ้มฟัน แล้วก็
ป้า
จ๋า
ป้าใส่ให้หนูมั่งกินเดี๋ยวหนูจะทำเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยทำเดี๋ยวหนูค่อยทำ ครัวยายหนึ่งกับบ่มีหยังดอกค่ะแซ่บนัวครัวยายหนึ่งก็สิมีร้านหน่อยเนี่ยค่ะแต่ละมื้อ พอได้ <laughs> คลายเครียด พอได้มากวนพอได้นอนหลับนี่นะคะก็คือหมกปลาซิวเสร็จไปหนึ่งห่อมารอติดตามผลขึ้นเตาไว้ค่ะย่างต่อไป
ต้องโอ้ย
มาหมกที่สอง สอง โอ้ยประเด็นไปตองเหี่ยเมิดจงไว้จักหน่อยจงไว้จักหน่อย เอาไว้เอาไว้ไปหน่อยมันสิบ่ได้หมกหมกที่สามไม่ได้สามหมก
นี่หนูจิ้มเลยนะ
อย่าเพิ่งจิ้มมันสิ พอดีนว้ายนี่แหละจ้ะลูกข่อยคว้าข่อยก็จะวุ่นวายจักหน่อยนะค่ะเด้อ บ่ได้ธรรมดาหลาน หลานกับป้าก็ประมาณนี้แหละผักอีตู่ใส่เยอะๆใส่น้อยหอมน้อยใส่เยอะหอมทั้งซอยหกเนาะโอเค แล้วก็ตุ้มมาค่ะ ตุ้ม
ไม่ทำให้หนูนะ
จ้าอันนี้ของหนูเลยจ้ะเอาไว้ห่อไปโรงเรียนนะคะ โอ้ย
มาให้หนูเร็ว
อย่าเพิ่งจิ้มลูกอย่าเพิ่งจิ้มแป๊บหนึ่ง จิ้มเอาไม้มาให้ป้าอีกอัน คากไร เป็นจะแซ่บแต่แซ่บ
ออกมาแล้วหนึ่ง
ครัวกับสีบุญไว้จักหน่อย อืม
แสบเลยนะคะทุกคน
แซ่บค่ะทุกคนแซ่บค่ะดูก่อน
นี่
หมกเราก็ไปดูตอนสุดท้ายตอนแล้วตอนแล้ว
เอาแล้ว
เบ๊ะเด้อ รอติดตามจ้ะมาเบิ่ง ผลงานการแสดง หมกปลาซิวสีกุ้ง ปลาซิวอ้าวโอ้ยเดี๋ยวนะ เบิ้งเอาบะนี่นะเบิ้ง โอ้ เป็นแซ่บบ่ อืมหอม ลองเบิงซิมเบิงขี้บ่แตกดอกซิมโลดทำยังไง อืม นี่ล่ะหมกปลาซิวค่ะ แซ่บ ไปหาเขาก่อนเด้อ ติดตามเลยค่ะช่องแซ่บนัวครัวยายหนึ่ง เยี่ยม